สำหรับเพลงนี้ก็โดนแบงค์หมดกี่ track ครับเนี่ย
ผมว่าน่าจะประมาณ200ได้ครับมันไม่มี
เฮ้ยเสียงล้ำมากเลยนะ track นี้คือแบบ
Optimus Prime
สำหรับ EP นี้นะครับเราอยู่กับเพลงเดาไม่เก่งนั่นเองนะครับผมก็เป็นเพลงที่ออกแนวสนุกสนานเนาะ
ครับผม จังหวะสนุกสนานเป็นแบบ
ใช่โยก
ฮิปฮอปนิดนึงบอกไม่ถูกเหมือนกัน
เบาๆ เดี๋ยวเพลงนี้เป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับผม
เป็นแบบดึบๆครับ บอกเลยว่าเพลงนี้เนี่ยคือ track เยอะมากๆเยอะแบบที่สุดแล้วมั้งผมเดาว่าน่าจะเป็นเพลงที่ track เยอะที่สุดของ Three Man Down แล้วครับ
ที่เยอะที่สุดเลยเหรอครับ
เยอะแบบ <laughs> เยอะจนแบบผมตาลายเมื่อกี้
โอเค
<laughs> นั่งเปิดเช็คไฟล์ดูตาลายเลยครับคือเพลงนี้ความพิเศษคือ
ตอนนี้
เราได้พี่เมฆมาชีน่ามา produce ให้ใช่ครับคือตอนแรกผมก็ทำไปเป็นแบบ Three Man Down แบบแหละแบบล็อกๆอะไรเงี้ยแต่ว่าส่งให้พี่เมฆลองทำดูซึ่งพี่เมฆเนี่ยตีความออกมาเป็นเหมือนแบบเพลง dance นิดนึงอะแบบเขาเรียกว่าอะไรนะอิเล็กทรอนิกส์ป่ะ
อิเล็กทรอนิกป๊อปอะไรโซนนั้นนะครับที่แบบโยกหน่อย
ผม ประมาณนี้ครับผมก็ ไม่รู้แนวจริงๆของมันคืออะไรเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวลองไปดูไฟล์นะครับนี่ครับนี่คือ
อันนี้คือหน้าตา
ความ ลายตา
ของโปรเจกต์เพลงเดาไม่เก่งนะครับ
ครับผม มันเยอะเยอะมากเลยครับก็
เยอะมากจริงๆผมเชื่อแล้ว
เราค่อยๆไล่ไปแล้วกันครับเอาเป็นเพลงนี้น่าจะสำคัญสุดน่าจะเป็นพวก กลองไฟฟ้าเนี่ยเยอะมากๆครับ
บีท
บีทมันนะครับ
ผ้าริทึมนะครับ
ใช่ครับเดี๋ยวลองฟังตรงเหมือนแบบท่อนverse ไล่ไปถึง hook นะ เดี๋ยวลองเป็นแบบกลองนะ อย่างเดียว
อันนี้คือแท็กกองอย่างเดียว
ใช่ครับเพลงนี้จะไม่มีกลองจริงครับจะเป็นกลองไฟฟ้าทั้งหมดเลยครับใช่ครับ
อ๋อเป็นกองไฟฟ้าหมดเลย
ก็จะมีแบบ kick ซ้อนกันเยอะมากครับ kick กับ snare แล้วก็เสียง clap อะไรเงี้ยครับคือ เนี่ย คือมันจะมีพวก percussion อยู่ตลอดเวลาทำให้แบบเพลงสนุกขึ้นนะครับ นอกจากตัวกลองแล้วมันก็จะแบบ แล้วมันยังมีพวก ต่อมาที่แบบทำให้ groove มันสนุกขึ้นก็คือเป็นพวกเสียงเอฟเฟกต์ครับ ตรงเป็น groove นี้ครับ
ก็คือกลองเนี่ยก็กรุ๊ปใหญ่ๆแล้ว แล้วก็ยังมีเสียงเอฟเฟกต์อีกกรุ๊ปใหญ่หนึ่งเลยนะครับที่
กรุ๊ปใหญ่แล้วเอฟเฟกต์กรุ๊ปใหญ่อีก เนี่ยครับอันนี้คือแค่กลองกับเอฟเฟกต์นะครับประมาณกี่ track เนี่ย
โอ้โห
ประมาณเท่าไหร่ได้อะ30-40 track ได้ครับแค่กลอง percussion แล้วก็เอฟเฟกต์ต่างๆครับพวกเอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ยอันนี้พี่เมฆเป็นคนทำครับคือเขา
อื ม
คล้ายๆแบบเพลงแบบบอกไม่ถูกอ่ะเหมือนแบบ dubstep อะหรือไงคือมันจะมีเสียงแบบ
แบบแดนๆหน่อย
เสียงร้องแบบ
ไหน
อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
มีแบบเสียงร้องตลอดเวลา
มีความแบบ
ใช่ครับผมชอบ
อิเล็กทรอนิกส์เนาะ
track นี้มั้ง หากัน เนี่ยผมชอบ track นี้มากเลย
อื
เนี่ยมันจะเหมือนแบบมีเสียงเอาเสียงร้องของผู้หญิงมา
ม
reverse น่าจะเป็นพวกแบบ sample ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ครับ ผมชอบ track นี้มาก โซโล่ให้ฟัง แบบเท่มาก
อืม
ชอบมากคือแบบพี่เมฆสุดยอดเลย
แบบเป็นเอฟเฟกต์ reverse
ใช่ครับ reverse แล้วเหมือนแบบเอามาตัดกันเนี่ยครับ
เข้ามาฮะ เหมือนว่าเพิ่
แล้วมันแบบทำให้ความแบบเท่เลยนะ
มเขาเรียกว่า เพิ่มความ modern ให้กับเพลงนี้
ใช่ครับแบบเหมือนแบบ
ให้มันแบบ
บอกไม่ถูกว่ามันคือแนวอะไร <laughs> ครับแล้วก็จริงๆเพลงนี้ synth เนี่ยถือว่าเป็นรองเพราะว่าเหมือนแบบ
เป็นลอง rhythm ลงมา
ใช่ครับเหมือนมันแค่ beat เมื่อกี้ก็คือแบบสนุกแล้วอะครับ
ก็ดูจากนี่ครับ rhythm กลองเนี่ยก็คือสีเหลืองเนาะสีเหลืองนี่คือก้อนนี้ทั้งก้อนก็คือเป็นกลองแล้วก็
ใช่ครับกลองสีเหลืองนี้ครับ แล้วนี่ สีแดงก็จะเป็นพวกเสียงเอฟเฟกต์ต่างๆเสียง
อ่า
riser อะไรเงี้ยที่มันจะทำให้แบบบิวเพลงขึ้น เนี่ยจะเป็น
อ๋อแบ
riser อะไรอย่างงี้
บพวกเพลง dubstep ชอบใช้กันใช่ไหมครับที่แบบฟืดฟืดเข้ามา
ใช่ครับ อะไรวะอิเล็กทรอนิกส์อ่ะสไตล์แบบอิเล็กทรอนิกส์
นะ
แล้วก็เนี่ยอันนี้จะเป็นเสียงคีย์บอร์ดครับที่เป็นต้นฉบับ demo จริงๆมันมีแค่เสียงคีย์บอร์ดเลยนะผมโซโล่
อ่า
คือมันจะเหงาๆนิดนึงอะตอนที่เราแบบแต่งเพลงนี้ขึ้นมาได้มันก็จะมีแค่แบบ เสียงคีย์บอร์ดอย่างนี้ แค่นี้นะแล้วก็เป็นกลองตะตึกตึกตึกตะคือแบบธรรมดาเลย
อ๋อนี่ คือคีย์บอร์ด demo เลย
<laughs> แบบพี่เมฆทำให้เพลงนี้แบบสนุกขึ้นเยอะเลยครับคือ
อ่าครับผม
ด้วยกลองอิเล็กทรอนิกส์ครับเนี่ยตอนนี้ก็จะมี3ชุดแล้วก็คือกลองเอฟเฟกต์แล้วก็ ตัวคีย์บอร์ดนะครับแล้วก็
อ่าพอรวมกันแล้วมันจะเป็นประมาณไหนครับ
ประมาณนี้ครับ ใน hook แล้วกันนะครับ ก็คือมีคีย์เข้ามาคุม
ก็จะมีคีย์บอร์ดแบบงืดงืดอยู่ข้างหลังเนาะ
ใช่ครับ ก็ยังดูธรรมดาอยู่ยังไม่ล้ำมากแต่ว่า ต่อไปมันจะเป็นพวก synth และ synth ที่แบบว่าเริ่มมี detail ขึ้นมานะครับ synth อยู่ไหนนะ synth อยู่ตรงนี้ครับ
ก็คือก้อนสีเขียวนี้
ก้อนสีเขียวนี้คือ synth ทั้งหมดครับ
โอ้โหก็แน่นเหมือนกันนะฮะ
จริงๆนี่คือตัดออกเยอะแล้วนะครับตอนแรกมันมีทั้ง
ตัดแล้ว
synth ผม synth เสงแล้วก็ยังมี synth ของพี่เมฆอีกมีถึง3 synth ด้วยกันแต่ว่านี่คือคัดเลือกมาแล้วแบบผู้ที่ชนะเลิศมีอยู่ประมาณแบบ20 track นี้นะครับ มันก็จะเป็น synth เหมือนแบบ ทำให้เพลงมันล้ำขึ้นมาเมื่อกี้มันก็จะแบบแห้งๆนิดนึงใช่ไหม
อ่า
ทีนี้พอมี synth นี้มันก็จะ ดูล้ำขึ้นมา เป็น synth แบบสมัยใหม่
แต่ก็เป็นเสียง synth สไตล์เราเลยเนาะเป็นแบบออกแบบฟุ้งๆหน่อย
ครับ modern นิดนึง
ฟุ้งๆหน่อย
แต่ว่า key หลักของเพลงนี้เลยผมยกให้ synth bass ครับนั่นคือเทคนิค sidechain ครับ
ที่เราจะมามีอีก track หนึ่งที่เป็นเสียงเอฟเฟกต์ไปควบคู่กับเบสเสียงเบสของเราใช่ไหม
ครับ ใช่ครับสมมุติเรามี track เบสแบบตื้ออย่างเงี้ยแต่ว่าสมมุติถ้าเรา
อ่า
sidechain ไปที่กลองเวลาคลิกมันเหยียบอะหัวมันจะหายมันจะกลายจะแบบตื้อมันจะแบบวูบวูบอย่างงี้ใช่ครับเนี่ย
อ่า อ่าบูบบูบ บูบบูบ
เป็น key หลักที่ทำให้เพลงนี้สนุกเลยสำหรับเพลงนี้ก็คือเป็นตัว synth bass นะครับ
ไหนครับ
หาก่อน <laughs> อันนี้
track เยอะลายตา
เป็น synth bass นะครับ
ไหนลองโซโล่ครับ
ท่อนแบบท่อนหลัง hook เนี่ยมันจะมีท่อนแบบ
อ่าตืดตืดตืด
ใช่ครับ อาจจะไม่ค่อยได้ยินตั้งแต่ hook มันจะมานี้
เพราะไอตัวเนี้ยมันถูก
ครับ
sidechain ไปแล้วมันจะควบคู่แบบกระเดื่องเลยแบบตึกตึกตึกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
มันจะวูบวูบใช่ครับ เดี๋ยว ถ้าเราเปิดคลิกมาก็คือมันจะ sidechain ไปแบบ compress ตอนที่คลิกเหยียบครับ
อ่า
ครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เท่มากครับ part นี้คือแบบ สุดยอดแล้วพี่เมฆ <laughs> ต้องให้เครดิตพี่เมฆเลยครับ ใช่ครับ แล้วก็ต่อไปที่ทำให้แบบเพลงสนุกขึ้นมาอีกก็คือกีตาร์แบบว่ากีตาร์เล่นเป็นแบบว่า lick
เรียกว่า
single note สั้นๆอะไรอย่างนี้
ตอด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 ไปเรื่อยๆนะ
ต่อ <laughs> เขาเรียกว่าภาษาแบบต่อ <laughs> เล่นต่อไปนะครับ
แบบ ตอดตอด rhythm ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยฮะที่เป็นแบบ
ใช่ครับก็จะ
sub chord เนาะ
ใช่ครับก็จะประมาณนี้ track สีแดงนี้ครับ
ก็คือ track กีตาร์
<laughs> ตอนนี้ตาลายมาก เยอะมากครับ
แดงแดงเหลืองเขียว
นี่ครับ ใช่ครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น
แต่กีตาร์นี่ก็หลาย track เหมือนกันนะฮะ
หลาย track ครับแบบเติมให้มันเต็มเข้าไป
อัดอัด dub ไปเรื่อยๆแบบว่าซ้ายขวาเนาะ เสร็จแล้วก็จะมี track ที่ล้อเมโลดี้อีกแล้วใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับตื้อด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 ื้อใช่ครับ
อ่าก็จะมี track ล้อเมโลดี้ไปด้วย
ก็เรียกได้ว่าใช้ทำมาหากินทุกเพลง <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราลองเปิดแบบ ไล่ไปทีละกลุ่มนะครับ
ครับผม
เป็น เริ่มจาก
อันนี้
กลอง
กลองก่อน
โอ้
โอเค
ก็จะเป็นพวกเสียงเอฟเฟกต์ percussion
อันนี้กลองอย่างเดียวนะครับแล้วก็ที่ใส่เอฟเฟกต์เข้าไป
ครับผม ครับแล้วก็จะเป็นเสียงคีย์ที่แบบคุมแบบว่าคอร์ด
เรียกว่าเป็น เป็น pad synth ที่แบบรองอยู่ด้านใต้เนาะ
ใช่เป็น pad synth ใช่ครับ เราจะมี synth bass มา อันนี้สนุกละพอมี synth bass มา <laughs> ก็เลยกีตาร์ แล้วก็จะเป็น synth นี่ก็ทำให้เพลงเต็มขึ้นครับ แล้วมันก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือ เสียง robot ครับมันคือแบบเดี๋ยวผมขอข้ามไปที่เสียงคอรัสทั่วไปก่อนคอรัสปกติก็คือจะเป็นเสียงแบบนี้
มีเสียง robot ด้วยเหรอครับ โอเค
แป๊บนะพี่ลืมกลุ่ม
อันนี้เป็นคอรัสที่ตูนอัดเองเลยเนาะ
ใช่ครับก็เป็นเหมือนแบบเติมไปบางๆมากครับมันแล้วก็จะมีเสียงของอีฟด้วยครับอีฟคือเป็น คอรัสหญิงประจำวงเรานะครับ ก็จะเป็นเสียงคู่กันครับ
อ๋อ
อันนี้ก็คือเหมือนแบบ feel แบบให้เพลงมันเต็มขึ้นเหมือนมีคนร้องหลายคนแต่ว่า
อืม อืม
สิ่งที่ทำให้แบบเพลงนี้ดูล้ำขึ้นอ่ะมันคือเสียง robot ครับ
เสียง robot อยากฟังยังไงครับ
คือผมเอาร้องอะครับมาจูนเป็นโน้ตเดียว คู่กันไปเรื่อยๆแบบเป็นแบบ135
ร้อง อืม
135ไปเรื่อยๆครับ จะประมาณนี้
ประมาณนี้
คือมันจะร้องเป็นโน้ตเดียว3โน้ตไปเรื่อยๆครับ
อืม
โซโล่ให้ฟังก็คือมันจะประมาณนี้
เฮ้ยเสียงล้ำมากเลยนะ
<laughs>
แท็กนี้คือแบบ
Optimus Prime
เออ
<laughs> ใช่ครับ
คือถ้าไม่ถูกรวมไปนี่ไม่รู้เลยนะครับว่ามี
ใช่ครับมันจะเนียนๆอยู่แบบ
แบบแท็กนี้เข้าไปด้วย
มันจะทำให้เหมือนแบบ ดูล้ำขึ้นเหมือน วงอะไรนะ Daft Punk
อ่า
Daft Punk
อ่าใช่ใช่ใช่
ใช่ครับ
อืม มันจะถูกลองอยู่ด้านหลังเป็นเอฟเฟกต์เบาๆเนาะ
ใช่ครับแบบไปเรื่อยๆแล้วก็ ต่อไปก็จะเป็น ร้องของเราครับ ก็น่าจะครบแล้วครับตอนนี้ลายครบแล้วครับ หลักๆก็ประมาณนี้ครับเพลงนี้ แต่สิ่งที่แบบทำให้สนุกขึ้นก็คือ synth เบสตัวเนี้ยแหละครับที่แบบใช้แบบ sidechain เข้ามาช่วยครับ
เสียงร้องก็ไม่มีอะไรเนาะ
เสียงร้องก็ ปกติครับ
ก็เป็นร้อง
<laughs> ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ใส่อะไรใช่ครับ
อย่างเดียวเพราะว่าเราจะไปใส่ใช่เราจะไปใส่หนักๆไปพวกคอรัสพวกลาย robot
ใช่ครับเป็นเพลงแบบล้ำๆเพลงสไตล์แบบล้ำๆ
แล้วก็เป็นเสียง synth เนาะ โอเค
มองตาของฉันได้ไหมช่วยมองให้ลึกลงไป
เนี่ยครับตรงนี้คือแบบเราต้องเหมือนในตัว track master ที่เขา mix กันจริงๆครับ
ครับ
ตรงท่อนเมื่อกี้คือเราจะดัน automation เสียง robot ขึ้นมาครับเหมือนแบบเป็นท่อนเงียบพอดี
ช่วยมองให้ มองตาของฉันได้ไหมช่วยมองให้ลึกลงไป
ประมาณนี้เหมือนแบบเป็นท่อนเงียบแล้วเป็นแบบ
เพื่อแบบ
robot ขึ้นมาช่วยร้อง
เราว่าแบบสอดแทรกขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างนี้
ใช่ครับมันก็จะแบบเออเพลงนี้น่าจะเป็นเพลงที่ mix เหนื่อยที่สุดแต่ว่าเพลงนี้ผมไม่ได้ mix เอง
อ้าว
ก็ <laughs> หมายถึงแบบก็ส่งให้เขา mix ครับแล้วก็เขาก็ทำน่าจะประมาณนี้
<laughs>
ช่วยมองให้ลึกลงไปเธอคง
ใช่ครับ
โอเค ก็สำหรับเพลงนี้ก็โดนไปทั้งหมดกี่แท็กครับเนี่ย
ผมว่าน่าจะประมาณ200ได้นะมันไม่มีเลขบอกแต่
แบบ
<laughs> ผมตีว่า 200ครับเนี่ยแน่นๆเลยครับทั้งหมดนะครับ
ก็คือแน่นๆเลยเนาะ
ใช่ครับซึ่งเพลงนี้ผมไม่สามารถ
ก็นี่ก็คือ
mix เองได้แน่นอนเพราะว่าแบบ detail มันเยอะมากพี่คือ ไม่รู้กี่ track ต่อกี่ track อะแล้วมั่น
แค เรา create เสียงอัดเสียงเข้าไปนี่ก็เหนื่อยแล้ว
ใช่ครับแล้วมันเป็นเพลงแบบสไตล์แบบอิเล็กทรอนิกส์อะมันต้องแบบ sound ทุกอย่างมันต้องแบบดีมากๆอะ
แล้วเราต้องการให้เพลงนี้ทำสนุกเนาะเราก็เลยแบบ
ใช่ครับ
เพิ่มความ modern
ใช่ครับผม
ให้กับเพลงนี้เข้าไปเนาะ
ประมาณนี้ครับเพลงนี้ใช่ครับ
โอเคครับผมแล้วลองฟังเต็มๆเป็นไงครับหลังจากที่เรา
แบบรวม track เลย
ใส่ทุกอย่างเข้ามาแล้ว
เพราะฉันนั้นเดาไม่เก่งและฉันคงดูไม่ออกว่าเธอจะมาหลอกหรือว่าเธอจะรักฉันได้ฉันหวังให้เธอรักกันไม่อยากให้เป็นแค่ฝัน เพราะฉันมีแต่เธอ ทั้งหัวใจ
ประมาณนี้โอเคครับผม
ประมาณนี้ครับ
ก็จบกันไปแล้วนะฮะเหนื่อยเลย
ครับผม หลังจากนี้จะไม่ทำเยอะขนาดนี้อีกแล้ว
อยากถ่ายโอแท็กนี่แน่นไปหมด
ตาลาย
ครับสำหรับ EP นี้ก็เราก็ได้เห็นกันคร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับ EP ต่อๆไปเนี่ยจะเป็นเพลงอะไรเนี่ยเดี๋ยวรอติดตามกันเลยนะฮะ นี่พึ่งระยิบระยับระยิบระยับแบบเบามาก
ใช่เบาเบามากเบามาก คือเหมือนมันเป็นการเติมน้อยเข้าไปอะครับ
ๆนี้เราจะอยู่กับเพลงถ้าเธอรักฉันจริงนั่นเองนะฮะหรือก็คือเพลงชื่อเพลงว่าอีกเพลงนึงชื่อเพลงว่าอะไรครับ
ครับผม เขาเรียกกันว่าหวัดดีเบลครับ
เพลงหวัดดีเบลนั่นเอง